คู่ห้าหกคู่นะ แล้วก็สิมีอันนี้อยู่เทิงๆนี่ พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทยาสิมาเก็บ Common vetch เจ้าค่ะ หรือว่าอยู่เมืองนอกนี่เพิ่นสิเอิ้นกระถินฝรั่งเด้อค่ะ ซึ่งมันกะสิมีรสชาติคือผักกระถินอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ไปเก็บกันค่ะ ลักษณะของมันเด้อค่ะ มันก็สิมีดอกเป็นสีม่วงเด้อค่ะ เป็นดอกเดียวแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ แล้วก็ตรงปลายใบมันนี่มันสิมีอัน เป็นเส้นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ตรงปลายใบมันนะ ตรงปลายอัน นี่ลักษณะใบมันสิเป็น มีประมาณห้าคู่เด้อค่ะ ใบมันสิมีประมาณห้าคู่ ห้าหกคู่นะ แล้วก็สิมีอันนี้อยู่เทิงๆนี่ เป็นเส้นๆนี่เด้อค่ะ นั่นเป็นพืชตระกูลถั่วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ยอดงามๆ เบิ่งเด้อ ทยาสิถอน ถอนเข้าไปให้เบิ่ง มันสิแบบเป็นเครือเลยนะ เด้อ ย้านถืกงูกัด นี่พี่น้อง มันสิเป็นเครือยาวๆ มันเป็นเครือยาวๆแบบนี้เลยเด้อค่ะ พู้นนะ นี่เป็นเครือยาวๆแบบนี้เลย มันเครือยาวๆแบบนี้เลย ดอกมันก็สิเป็นสีม่วงแบบนี้เด้อค่ะ แล้วก็ใบมันนะ ใบมันนี่เด้อค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าคู่นะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอยู่นี่นะ เทิงๆนะ มี 11 ใบ แล้วก็ตรงปลายใบมันก็สิมีเส้นแบบนี้นะ มันสิมีแบบนี้คู่อันเลยเด้อค่ะ มันเป็นอันพืชที่เกษตรกรเขาสิมักเอาปลูกหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์เด้อค่ะ เพราะว่าเก็บเกี่ยวพวกพืชผลนะ เพื่อที่เป็นการเติมปุ๋ยธาตุไนโตรเจนลงไปเด้อค่ะ คือว่าในปุ๋ยที่แบบว่าเกษตรกรเขาซื้อมาใส่ผักใส่หยังนี่เด้อค่ะ มันก็สิมีธาตุที่สำคัญสำคัญอยู่สามอัน ก็คือมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเด้อค่ะ อย่างสมมุติว่าปุ๋ยสูตร 16 16 8 จั่งซี้นะ มันกะสิมีธาตุไนโตรเจน 16% ฟอสฟอรัส 16% แล้วก็โพแทสเซียม 8% นะคะ ทีนี้ในการเกษตรแบบธรรมชาตินี่เขาก็สิปลูกพวกพืชตระกูลถั่วลงไป เพื่อเป็นการเติมธาตุไนโตรเจนลงไปนะ ไนโตรเจนตามธรรมชาติ มันก็สิเฮ็ดให้ดินบ่มีสารเคมีหลายเด้อค่ะ เฮ็ดให้ดินมันสมบูรณ์ แล้วเวลาปลูกผักปลูกหยังลงไปมันก็สิงาม ซึ่งสิได้จากธรรมชาติเด้อค่ะ ซึ่งผักพวกตระกูลถั่วนะ อัน common vetch จั่งซี้นะพี่น้อง หรือกระถินฝรั่งนะคะ ในฮากของมันนี่มันสิมีอันกระบวนการของการแลกเปลี่ยนพวกแอมโมเนียไนโตรเจนอยู่ในอากาศแบบเนี้ยค่ะ ลงไปในดินนะคะ มันสิเป็นการกระบวนการอยู่ในฮากของมันเป็นการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ใส่ไนโตรเจนลงไปในดินนะคะ อันนี้นี่คิดว่ามันน่าสิปลูกอยู่เมืองไทยได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่คิดว่าสิปลูกยากนะคะ มันสิปลูกใส่เม็ดนะคะ ใส่เม็ดนะคะ นี่แซ่บๆเด้อพี่น้อง ผักกระถินนะ อันนี้บ่กล้ากินสดอยู่หม่องนี้เด้อค่ะ เพราะว่ายังบ่ทันล้างเด้อค่ะ ยอดอวบๆพี่น้องจ้า เด็ดเอาแต่ตรงปลายมัน กินสดดีที่สุดเด้อค่ะ เพราะว่าทายาเคยลองเฮ็ดกินหลายแบบล่ะ กินสดดีกว่า เพราะว่าเวลาเฮ็ดให้มันสุกแล้วนะ มันสิหยาบเด้อค่ะ ยกเว้นอ่อมนะ บ่ฮู้คือกันว่าใส่อ่อมมันสิเป็นแบบใด ในอดีตเด้อค่ะ สมัยแบบเป็นพันๆปีที่แล้วนะพี่น้อง อันทายาเข้าไปเบิ่งข้อมูลมันนะคะ คือเขาสิเอาหน่วยมัน เอาเมล็ดมันน่ะค่ะ ไปกินเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดอัน คือข้าวโอ๊ตกินน่ะค่ะ แต่ว่าสมัยนี้คนบ่ค่อยนิยมกินละ เพราะว่าเขากะเอาข้าวเอาถั่วอย่างอื่นมาเฮ็ดจั่งซี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าในสมัยอดีต อดีต อดีตน่ะ เขากะเอามาเฮ็ดเป็นพวกข้าวโอ๊ตนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่มันเป็นหน่วยมันแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น Cleavers เด้อค่ะ ตัวนี้ก็กินได้นะ เป็นสมุนไพรเด้อค่ะ ล้างเลือดเด้อค่ะ สำหรับดีท็อกซ์นะ มันสิเหนียวๆ คือตีนกับแก่นี่เด้อค่ะ มันสิเหนียว มันสิแบบ มันสิเกาะแขนเกาะขา เอ้ย เกาะเสื้อเกาะผ้า ลำต้นมันสิเป็นสี่เหลี่ยมเด้อค่ะพี่น้อง มันสิเป็นเหลี่ยมๆ แบบนี้เด้อค่ะ มีสี่เหลี่ยมนะ แล้วมันก็สิเกาะนะคะ มันสิเกาะนำเสื้อนำผ้านะ นี่ มันสิเกาะแบบนี้นะ มันเป็นยาสมุนไพรที่ดีเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้ รู้สึกว่าแบบประเทศจีนนี่ เขาสิเอาไปปรุง เป็นยาสมุนไพรร่วมกับอันพืชชนิดอื่นนะคะ หลักๆ มันถ้าได้ยาฮู้กะล้างเลือดนะคะพี่น้อง อันฝรั่งเพิ่นก็สิกินแบบ เอาไปกินเป็นสลัด หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นชาจั่งซี้ค่ะ อันนี้มันอันแถวแล้วล่ะ มันเฒ่า มันแก่ เพราะว่ามันเริ่มบาน เอ้ย มันเริ่มออกดอก เป็นในแล้วค่ะนี่นะ ถ้าเกิดมันอันป่งใหม่ๆ อะค่ะ อันยอดอ่อนๆ มันน่ะ กินเป็นสลัดก็ได้ กินสดๆ ค่ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องกินตำบักหุ่งเด้อค่ะ กับผักกระถินฝรั่งเด้อค่ะ Common vetch เด้อค่ะ ไปเก็บมาวังหันเด้อค่ะนี่ ยังสดๆอยู่พี่น้อง แซ่บ เผ็ด มันกะ รสชาติมันกะสิคล้ายๆผักกระถินเด้อค่ะ หรือว่าสิคล้ายๆยอดบักถั่วเด้อค่ะพี่น้อง คล้ายๆบักถั่วนะ กินกับตำบักหุ่งเด้อค่ะ กับข้าวปุ้นแล้วกะไก่ทอดเด้อค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นคลีเวอร์เด้อค่ะ ผักตีนกับแกนะคะ ตัวนี้บ่แนะนำให้กินสดเพราะว่ามันสิกอปาก <laughs> โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้องจ๊ะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ เผ็ดแฮง เป็นคนบ่กินเผ็ดเด้อค่ะ ตัวนี้ใส่พริกหลาย กะตามนี้เด้อค่ะพี่น้อง กินสดก็ได้ กินดิบก็ได้เด้อค่ะ โอ้ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้เด้อค่ะ